ฮัลโหล สวัสดี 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 มาอยู่กันใน miniworld Creator กันอีกครับ <laughs> ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศมาก่อน ฝนตกปะโถไอ้โอ้ แย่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  ขอเบิกผู้ฝนมาก่อน <laughs> ยิงผู้ฝนก่อน จะถ่ายคลิปนี้ไม่รู้กันบ้างไงนะยิงกันไป อุปสรรคทั้งมากมายทุกคน มาอยู่กันใน miniworld Creator กันต่อ เป็นคลิปที่จะแนะนำการทำ quest ต่างๆในโหมดผจญภัยเล่นเดี่ยวอะเนาะ จริงๆก็ไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรมากมายนะก็ไปถามคนอื่นเขามาเหมือนกัน ไอ้ที่อยู่ตรงเท้านี่ไม่ต้องสงสัยเลย มันเป็นบั๊กเฉพาะบุคคล <laughs> skin หัวหน้าเผ่ามันจะมีบั๊กเนี้ย คนอื่นเขาใส่เป้ไอพ่นที่ล่าง แต่ว่าหัวหน้าเผ่านี่จะ ยืนเหยียบเป้ไอพ่นนี่ แล้วก็ ที่ยืนอยู่ด้านบนนี่ก็คือบ้านที่ ให้ทีมงานที่เป็นที่รักกันเนี่ยไล่ๆคนช่วยกันเข้ามาสร้าง นี่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ เป็นบ้านจากฝีมือของพี่จ้อมมินิแล้วก็สกายเลซี่ ช่วยกันสร้างให้ มีพื้นที่สำหรับทำ quest ด้วยนี่มีส่วนบนบ้านแล้วก็ เข้าไปในตัวบ้านนี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เดี๋ยวนี้จะเป็นที่เก็บของแล้วก็ ทำ quest ข้างบนนะอ๋อ quest ต่อไปนี่ดูข้างๆเป็น quest ที่จะให้เราสร้างเตาอบหินนะครับเขาบอกว่าใช้ค้อนหินแห่งการสร้างสรรค์ และจะสร้างได้มืดอีกแล้วโอ้ เดี๋ยวขอยิงพลุกัน นี่มาดูเตาอบหินต้องใช้ดิน4ก้อนหิน8ทีนี้เราก็ คลิกขวาที่ค้อนเอ้ยใครทุบประตูบ้าน เอาประตูบ้านพังแล้วเหรอ เอ้ยใครทุบประตูบ้าน เอ้ยเอ้ยไอ้นี่ตายซะ มันอยู่ในบ้านเนี่ย <laughs> เลยสำเร็จ quest นักล่าไปเลยอ่ะ มาทำต่อคลิกขวาเข้าไป ทำเตาอบ เตาหลอมเป็นเตาหลอมเนาะครับปั๊บสำเร็จ quest ช่างฝีมือเตาอบหิน quest ต่อไปจุดเริ่มต้นของยุคสำริดน่าจะเป็นยุคสำริดเนาะเขาบอกให้เก็บแร่โลหะผสมทองแดง แล้วขุดทางลงเหมืองไว้นะครับเพราะรู้ว่าจะต้องมี quest ที่ลงเหมืองแน่ๆเลย จะได้แนะนำให้รู้จัก แร่ต่างๆด้วยนี่ถ่าน อ้าวสำเร็จ quest ถ่านไปแล้ว <laughs> สำเร็จ quest ถ่านไปแล้ว quest อาจจะไม่เรียงกันเนาะเพราะว่าเราเจออะไรเราก็ต้องขุดไปก่อนนะ นี่ทุกคน แร่โลหะ ทางนั้นทางนั้น โอ้โหโดนหอกแม่นเหลือเกินนี่ไงตายเลย ทางนั้นก็มีอันตรายกันแล้วนี่คือแร่โลหะผสมทองแดงนะครับขุดไป นี่สำเร็จแล้ว แต่ว่าก็เก็บไป
Okay.
และ quest ต่อไปก็คือการถลุงโลหะทองแดงหลอมเพื่อรับแท่งทองเหลือง โอ้โหต้องขึ้นไปหลอมอีกอ่ะกลับกลับกลับ เราต้องเอาแร่ที่เราขุดได้นะครับ มาเผา ใส่แร่เข้าไปก่อน ปุ๊บใส่แร่เข้าไปนะครับ แล้วทางนี้ก็คือต้องใส่เชื้อเพลิงเรามีถ่านแล้วก็จับถ่านเข้ามาใส่ปั๊บ ใช้อุณหภูมิต่ำนี่ใช่ไหมนี่ได้ละได้ quest ละ quest ต่อไปคือช่างฝีมือเตาทองแดงเขาบอกให้สร้างเตาทองแดง1อัน craft เลยไหม craft เลยนะเตาทองแดงใช้แท่งบอล6 craft ปั๊บ สำเร็จแล้ว ได้เตาทองแดงเป็นเตาที่อัปเกรดขึ้นมานะครับนี่วางเข้าไป quest ต่อไปการหลอมโลหะเหล็ก หลอมเพื่อรับแท่งเหล็กอ้าวต้องลงเหมืองไปหาเหล็กอีก <laughs> เหล็ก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 ไป นี่คือทองแดง อันตรายมากมี ศัตรูมากมาย นี่ เราเจอ แร่เหล็กแล้วทุกคน นี่สีเทาๆแบบนี้นะครับ คือแร่เหล็กครับทุกคนขุดเข้าไป ที่ต้องทำเตาหลายๆเตานะครับเพราะว่า เตาแต่ละเตาเนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นไปนะครับขอกินกัน หิวเหลือเกิน เนี่ยกำลังจะขาดอาหารแล้วกินกัน กินกัน ในเกมนี้นะครับเราควรจะกินเนื้อที่ปรุงสุกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเรา กินเนื้อแบบนี้ เนื้อน่องอสูรเนี่ยเดี๋ยวจะกินให้ดู ถ้าเรากินแบบ ที่ไม่ได้ปรุง กินเข้าไป เนี่ยท้องเสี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 ย ท้องเสียแล้วก็เตรียมตัว ปูด แตกออกมา <laughs> แตกออกมาเลย เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆกินเข้าไป เอ้ยไม่ใช่ร้องไห้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นอนให้ดูเลยนอนให้ดูดูจะแตกแล้ว ท้องเสีย ปูดออกมากองเลยเห็นไหมเห็นไหมเตาซ้ายมือนี่นะครับจะเผาได้เฉพาะทองแดง ส่วนถ้าเผาเหล็กต้องเป็นเตาที่อัปเกรดมานะครับอ่ะคลิกเข้าไป ใส่เหล็กเข้าไปปุ๊บ ใส่ถ่านเข้าไป ปุ๊บ อันนี้ปรับอุณหภูมิได้ ตรงกลางเลยนะเห็นไหมเราจะได้แท่งเหล็กมาหลังจากเผาแล้วตอนนี้เผาอยู่นะครับ นี่ได้แล้ว ก็เผาไปเรื่อยๆได้1นะครับ เสร็จ quest ต่อไปก็คือกองไฟสร้างกองไฟ1อันครับปุ๊บ เสร็จ quest กองไฟ quest ต่อไปก็คือ ช่างฝีมือเตาเหล็ก ใช้ค้อนทองแดงแห่งการสร้างสรรค์นี่เราก็เอาเหล็กมานะครับทำเหมือนกับเตาอื่นๆเลยเพื่อความสะดวกจริงๆเรามีโต๊ะเครื่องมืออยู่แล้วนะ เป็นโต๊ะไทเทเนียมนะครับคลิกเข้าไปทีนี้เราทำเตาเหล็กได้แล้วนะครับ เอ๊ะหรือเตาเครื่องมือหรือโต๊ะเครื่องมือเราต้องสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับอาจจะใช่ก็ได้ครับเข้าไปปุ๊บ สำเร็จ quest ช่างฝีมือเตาเหล็ก ต่อไปเป็นการถลุงโลหะไทเทเนียม ส่วนมากแร่ไทเทเนียมนี่ลุงจะไปหาบนดาวโฮรัสนะครับเพราะว่า ข้างบนมีเหมืองแล้วจะมีแร่ไทเทเนียมเยอะอยู่นะครับ เหมืองใน บนโลกมนุษย์นี่ก็มีเหมือนกัน แต่ก็หาได้น้อยอัปเดตใหม่นะครับเพชรหาได้ง่ายกว่าแร่ไทเทเนียมนะครับ แต่ว่าบนเกาะลอยฟ้าซึ่งมีวิหารสวยๆแบบนี้วิหารสวยๆแบบนี้ จะมีพ่อค้าอยู่เนาะ เราต้องซื้อชิปจากพ่อค้า บางคนก็สามารถปีนขึ้นมาหาแร่ไทเทเนียมได้บนเกาะลอยฟ้านะครับเดี๋ยวจะลองไปหาให้ดู อุปกรณ์ต่างๆที่ถ้าเราทำจากไทเทเนียมนะครับ มันจะคงทนกว่า อุปกรณ์ที่ทำจากเพชรด้วยนะครับ อุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะเห็นหลงเหลืออยู่ นั่นทุกคนจะพาไปดูแร่ไทเทเนียมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ทุกคน นี่คือ แร่ ไทเทเนียมนะครับขุด ไอ้ บอแป้ก็จะพังแป้จะพัง <laughs> เกือบตายเกือบตายเอาโต๊ะไม่มีไม่ได้เอาโต๊ะมา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป้กัน ขุด โอเคล่วงลงไป กลับไปเผาไทเทเนียมดีฟ่า โอ้ข้างบนก็ไม่ใช่จะปลอดภัยนะเนี่ยมันขึ้นมาได้ไงเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยฮะ นี่หลบ ยา หลบนี่ มาเลยมาเลย แม่นหรือเปล่าหลบหลบเอ้ยโดนไปหนึ่งเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือกันหลบหลบเอาโดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่งเดี๋ยวจะโชว์หลบ หลบนี่เป็นไง แม่นหรือเปล่าหลบหลบนี่ฝีมือ พอ นี่เอ้ยจริงๆเลย อ่ะ ใส่ไทเทเนียมเข้าไปใส่ถ่าน เราสามารถใส่ได้3ช่องเลยนะครับมันจะทำให้ความร้อนสูงสุดเผาไทเทเนียมออกมาได้1ก้อนนะครับได้2แท่งนี่ดู นี่เห็นไหมได้2เลยนะ เราเผาไป2ก้อนนะก็จะได้ไทเทเนียม4แท่งนะครับ quest ต่อไปนี่เขาให้สร้างอีเตอร์ไทเทเนียม อีเตอร์ไทเทเนียมก็คืออันนี้นะครับ นี่ ครับปั๊บ เสร็จ ต่อไป จะเป็น quest ที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการสร้างนั่นแหละ โต๊ะชั่งไทเทเนียม ซึ่งเราไทเทเนียมไม่น่าจะพออ้อพอ ก่อนที่จะสร้างโต๊ะไทเทเนียมได้นะครับ อันดับแรกเราต้องสร้าง ค้อนไทเทเนียมก่อน ครับปุ๊บ พอได้ค้อนแล้วนะครับก็ต้องมาดูนี่ เราต้องทำ โต๊ะช่างฝีมือว่างเปล่านี่ซึ่งใช้เชือกกับหินนะครับวางโต๊ะฝีมือว่างเปล่าลงไปปุ๊บ นี่ <laughs> มันกำลังผุพังอยู่แบบนี้นะ แล้วเราก็เอาค้อนไทเทเนียมนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับ ฟาดลงไปบนโต๊ะนี่วางลงไปปึ๊ก เราก็จะได้โต๊ะไทเทเนียมเช่นเดียวกันกับโต๊ะหินกับโต๊ะเหล็กนะครับก็ทำวิธีเดียวกันเลยนะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันทำไล่ quest ละเดี๋ยวคราวหน้าจะมาแนะนำ quest ต่อๆไปให้ดูก็ใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยใครสงสัย quest ไหนก็มา พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะอ่ะไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย